อัสสลามุอะลัยกุมค่ะนักเรียน วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียน หน่วยที่หนึ่งก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตั๋วเงิน สัปดาห์ที่แล้วครูฝากให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบ ก่อนเรียนกันเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตั๋วเงินนี่เอง ครูก็ดูแล้วนะคะ บางคนก็ทำได้ ส่วนบางคนก็ยัง ทำไม่ได้กัน ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนั้นเป็นแค่เพียงทดสอบความรู้ก่อนเรียนเท่านั้นเอง ครูไม่ได้ซีเรียสอะไร ส่วนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าบทที่หนึ่ง จะมีสาระการเรียนรู้อะไรบ้าง มาดูสาระการเรียนรู้ในบทที่หนึ่งกัน ในบทที่หนึ่งหรือว่าหน่วยที่หนึ่งที่เราต้องเรียนกันก็คือหนึ่งก็ต้องรู้เกี่ยวอะไรบ้างความหมายประเภท การคำนวณวันครบกำหนด การคำนวณดอกเบี้ย แล้วก็การคำนวณมูลค่าเมื่อครบกำหนดของตั๋วเงิน ส่วนวิดีโอนี้ครูจะสอน แค่สามหัวข้อด้วยกันก็คือหนึ่งความหมายของตั๋วเงินสองประเภทของตั๋วเงิน แล้วก็สามการคำนวณวันครบกำหนด เดี๋ยวไปดูเนื้อหากันนะคะ ดูความหมายของตั๋วเงินกัน ความหมายของตั๋วเงินนั้นมีความหมายหลักๆด้วยกันสองความหมายด้วยกันก็คือหนึ่งตั๋วเงินในทางบัญชีสองตั๋วเงินตามประมวลกฎหมายแพ่งและก็พาณิชย์เอามาดูความหมายของตั๋วเงินทางการบัญชี ความหมายของตั๋วเงินทางการบัญชีนั้นจะหมายถึงเอกสารหลักฐานที่แสดงถึงการเป็นหนี้ ระหว่างอะไรคะระหว่างลูกหนี้และก็เจ้าหนี้ ส่วนถ้าเป็นความหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็บอกว่าตั๋วเงินนั้นหมายถึง อันว่าตั๋วเงินตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายนี้มีสามประเภทด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือตั๋วแลก เงิน ประเภทที่หนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตั๋วสัญญาใช้เงินอีกประเภทหนึ่งก็คือเช็คแสดงว่าถ้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ตั๋วเงินจะประกอบไปด้วยตั๋วแลกเงินตั๋วสัญญาใช้เงินแล้วก็เช็คนั่นเองแสดงว่ามีด้วยกันสามประเภทนะคะอย่าลืมนะคะถ้าทางบัญชีตั๋วเงินจะหมายถึงเอกสารหลักฐานที่แสดงถึงการเป็นหนี้ ย้ำเลยนะคะแสดงถึงการเป็นหนี้ระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้นั่นเองเอามาดู สไลด์ต่อไป มาดูความหมายของตั๋วเงินจากความหมายดังกล่าวครูจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือเป็นสัญญาอย่างหนึ่งโดยใช้กฎหมายเกี่ยวกับการทำนิติกรรมต่างๆมาใช้บังคับโดยอนุโลม ยกเว้นบางรายการที่มีกฎหมายเกี่ยวกับตั๋วเงินบัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้วก็สองเป็นหนังสือตราสารซึ่งจะต้องมีอะไรบ้างหนึ่งก็ต้องมีข้อความหรือรายการที่กฎหมายกำหนดไว้ครบถ้วนจึงจะสมบูรณ์สามสามารถโอนเปลี่ยนมือได้ด้วยอะไรคะด้วยการส่งมอบการสลักหลัง โดยไม่ต้องมีการบอกกล่าวเกี่ยวกับการโอนตั๋วเงินนี้แก่ลูกหนี้แต่อย่างใดสี่มีวัตถุแห่งหนี้เป็นเงินตราแสดงว่าตั๋วเงินนี้จะต้องมีการชดใช้เป็นเงินเท่านั้นนะคะ จะเป็นทรัพย์สินอื่นไม่ได้ เขาบอกว่าวัตถุแห่งหนี้หมายหมายถึงอะไรวัตถุแห่งหนี้นี้หมายถึงข้อตกลงที่ลูกหนี้จะต้องปฏิบัติต่อเจ้าหนี้เกี่ยวกับการชำระหนี้แสดงว่าในกฎข้อที่สี่นี้ก็คือทุกครั้งที่มีการ ทำสัญญาตั๋วเงินขึ้นมาเราจะต้องใช้เป็นเงินสดเท่านั้นจะไม่สามารถใช้เป็นสินทรัพย์อย่างอื่นได้นะคะเอามาดูต่อ ประเภทของตั๋วเงิน ตั๋วเงินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เหมือนที่ครูกล่าวไปก่อนหน้าก็คือแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน ก็คือมีตั๋วแลกเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงิน แล้วก็ เช็คนั่นเอง อ่ะ มาดูทีละตัวกันนะคะ ค่ะ มาดูค่ะประเภทที่หนึ่งก็คือตั๋วแลกเงิน มีความหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ มาดูกันเขาบอกว่าอันว่าตั๋วแลกเงินนั้นคือหนังสือตราสารซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งบุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้จ่ายเงิน ให้ใช้เงินจำนวนหนึ่งแก่บุคคลอีกคนหนึ่งหรือใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน นักเรียนฟังครูและนักเรียนงงไหมกับความหมายของกฎหมายตัวนี้ ครูว่านักเรียนน่าจะงงนะอาจจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปแต่มาดูด้านล่างเขาเขียนว่าจากบทบัญญัติข้างต้นเขาบอกว่า ผู้ออกตั๋วแลกเงินคือใคร เขาบอกว่าผู้ออกตั๋วแลกเงินหรือผู้สั่งจ่ายตั๋วแลกเงินคือเจ้าหนี้นั่นเองแสดงว่าผู้สั่งจ่ายจะต้องเป็นเจ้าหนี้ ผู้สั่งจ่ายเป็นเจ้าหนี้เขาบอกว่าผู้จ่ายเงินคือลูกหนี้อ่ะจำไว้เลยนะคะตั๋วแลกเงินผู้สั่งจ่ายจะต้องเป็นเจ้าหนี้ส่วนผู้จ่ายเงินคือลูกหนี้ซึ่งลูกหนี้จะต้องลงชื่อรับรองในตั๋วเงิน ถึงจะถือว่าตั๋วเงินฉบับนี้สมบูรณ์ตามกฎหมายส่วนผู้รับเงินก็คือใครก็คือเจ้าหนี้นั่นเอง จะเป็นฝ่ายกำหนดว่าตั๋วเงินฉบับนี้จะมีบุคคลเกี่ยวข้องกี่ฝ่ายแสดงว่าเจ้าหนี้จะเป็นผู้กำหนดว่าจะมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดกี่ฝ่ายนั่นเองแต่จำไว้เลยว่า ผู้สั่งจ่ายจะต้องเป็นเจ้าหนี้ ผู้จ่ายเงินจะต้องเป็นลูกหนี้และลูกหนี้จะต้อง รับรองตั๋วทุกครั้ง นะคะ โอเคตรงนี้เข้าใจนะคะตรงตั๋วแลกเงินสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งก็คือตั๋วแลกเงินจะมีผู้สั่งจ่ายคือเจ้าหนี้ผู้จ่ายเงินคือลูกหนี้และลูกหนี้จะต้องเป็นไง ลงชื่อรับรองในตั๋วนี้ถือถึงจะถือว่าตั๋วนี้สมบูรณ์ตามกฎหมายนะคะเอามาดูต่อไปใน มาดูตั๋วแลกเงินตั๋วแลกเงินจะแบ่งออกเป็นมีตั๋วแลกเงินสองฝ่ายกับตั๋วแลกเงินสามฝ่ายด้วยกันเอามาดูตัวอย่างอันนี้คือตั๋วแลกเงินสองฝ่ายคือตั๋วเงินที่ผู้สั่งจ่ายและผู้รับเงินเป็นบุคคลเดียวกัน จำได้อีกไหมว่าผู้สั่งจ่ายคือใครผู้สั่งจ่ายจะต้องเป็น เจ้าหนี้ ส่วนผู้รับเงินคือใครคะก็เป็น ผู้รับเงินใครก็คือคนที่สั่งจ่ายนั่นแหละก็คือเจ้าหนี้ของเรานั่นเองเอามาดู ตั๋วแลกเงินจะต้องมีอะไรบ้างหนึ่งก็ต้องมีชื่อคำว่าตั๋วแลกเงินมีเลขที่ มีที่อยู่และก็ลงวันที่เหมือนกัน เอามาดูในความเนื้อหาของตัวอย่างนี้เลยก็ว่าถึงนายวรวุฒิทรงธรรมเมื่อครบกำหนดหกสิบวันนับจากวันที่ลงในตั๋วแลกเงินนี้ให้ท่านจ่ายเงินแก่ข้าพเจ้าจำนวน เก้าหมื่น บาทณภูมิลำเนาของท่านด้วยจารินจรุงใจ จรินจูงใจอ่ะมาดู นักเรียนคิดว่าคนไหนเป็น ผู้สั่งจ่ายคนไหนเป็นผู้จ่ายเงินหรือว่าคนไหนเป็นเจ้าหนี้คนไหนเป็นลูกหนี้อ่ะลองคิดดูสิคะ อ่านึกออกไหมเอ่ยว่าคนไหนเป็นเจ้าหนี้คำว่าถึงถึงนายวรวุฒิแสดงว่าถึงนายวรวุฒินายวรวุฒิเป็นใคร นายวรวุฒิเป็น ลูกหนี้ ส่วนคนที่เป็นเจ้าหนี้คือใครเอ่ย คนที่เป็นเจ้าหนี้ก็คือ จรินจูงใจนั่นเอง และนักเรียนเรามาดูข้างล่างตรงที่รับรองว่าจะใช้เงินตามที่กำหนดคนที่ลงชื่อคือใครคะก็คือลูกหนี้นั่นเองคนที่ลงชื่อก็คือนายวรวุฒิทรงธรรมลงวันที่สิบสามแสดงว่าตั๋วเงินออกวันที่สิบสามนายวรวุฒิได้รับตั๋วเงินนี้นายวรวุฒิก็จะต้องเซ็นชื่อรับรองว่าเขานั้นจะต้องจ่ายเงินให้กับนายจรินจูงใจนั่นเอง ตรงนี้มีใครสงสัยบ้างถ้าสงสัยลองย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะไปฟังดูอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าจากตัวอย่างข้างต้นหมายความว่าจรินจูงใจได้ขายสินค้าเป็นเงินชื่อให้นายวรวุฒิทรงธรรม และเมื่อวันที่สามพฤษภาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ เก้าหมื่น บาทและนายจรินได้จัดทำตั๋วเลขเงินขึ้นเพื่อให้นายวรวุฒิลงชื่อรับรองการจ่ายเงินในวันเดียวกันนี้ อ่า เอามาดูตัวอย่าง เป็นแผนผังกัน วรวุฒิไปซื้อสินค้าจากนายจรินจูงใจซึ่งนายจรินก็ขายสินค้าให้กับนายวรวุฒิแต่ นายวรวุฒิบอกว่า เขาจะไม่จ่ายเป็นเงินสดแต่เขาจะขอเป็นไง เขาจะขอเขาเรียกไงถ้าเป็นถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็คือขอค้างชำระไว้ก่อนแต่ แต่ว่าขอจ่ายเป็นตั๋วเงินแทนแทนที่ แทนที่เราจะบันทึกเป็นบัญชีเจ้าหนี้การค้าเราก็บันทึกเป็นบัญชีตั๋วเงินอะไรคะตั๋วเงินจ่ายนั่นเองซึ่งคนที่ทำตั๋วเลขเงินตัวนี้ขึ้นมาก็คือนายจรินนายจรินเป็นผู้ทำตั๋วเลขเงินนี้ขึ้นมาให้กับนายวรวุฒิซึ่งนายวรวุฒิเป็นลูกหนี้ลูกหนี้จะต้องทำไงคะ ลูกหนี้จะต้องเซ็นชื่อรับรองในตั๋วเลขเงินนี้ถึงจะแสดงให้เห็นว่าตั๋วเลขเงินนั้นมี ความสมบูรณ์ตามกฎหมายนั่นเองอ่าอีกครั้งหนึ่งวรวุฒิไปซื้อของกับนายจริน เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนายวรวุฒิไม่สามารถที่จะ จ่ายเงินให้ตามกำหนดเวลาได้จึงให้นายจรินนั้นทำ ตั๋วเลขเงินขึ้นมาหนึ่งฉบับและส่งให้กับนายวรวุฒิเป็นผู้ เซ็นชื่อรับรองยินยอมว่าเขาจะต้องจ่ายเงินจำนวน เก้าหมื่น บาทเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนั่นเองแสดงว่าอันนี้คือตั๋วเลขเงินที่มือที่มีผู้เกี่ยวข้องด้วยกันสองฝ่ายนั่นเอง เอามาดู หน้าถัดไป มาดูตั๋วแลกเงินชนิดที่มีสามฝ่ายด้วยกันนะคะ ตั๋วแลกเงินสามฝ่ายคือตั๋วเงินที่มีผู้เกี่ยวข้องด้วยกันสามฝ่ายนั่นเอง ได้แก่ใครบ้าง หนึ่ง ผู้สั่งจ่าย ก็คือผู้ออกตั๋วหรือเจ้าหนี้ สอง ผู้รับรองตั๋วก็คือผู้จ่ายเงินหรือลูกหนี้ สาม ผู้รับเงิน เอามาดูกันนะคะ ผู้รับ กัน ตั๋วแลกเงินสามฝ่ายคือตั๋วเงินที่มีผู้เกี่ยวข้องด้วยกันสามฝ่าย รูปแบบของตั๋วเงินที่สมบูรณ์จะต้องประกอบด้วย หนึ่ง จะต้องมีชื่อคำว่าตั๋วแลกเงิน มีเลขที่ของตั๋วว่าออกเลขที่เท่าไหร่นะคะ และต้องมีชื่อที่อยู่ของผู้ที่ออกตั๋วแลกเงิน จะต้องมีวันที่ที่ออกตั๋ว อ่า มาดูในเนื้อหาของตั๋วแลกเงินที่มีผู้เกี่ยวข้องสามฝ่าย เขาบอกว่าถึงนายธนิตอบอุ่น เมื่อครบกำหนด หกสิบ วันนับจากวันที่ลงในตั๋วแลกเงินนี้ให้ท่านจ่ายเงินแก่บริษัทไพศาลจำกัดจำนวน เก้าหมื่น บาทณภูมิลำเนาของท่าน คำว่าณภูมิลำเนาของท่านก็คือณบ้านของท่านหรือที่อยู่ของท่านที่ท่านอยู่ปัจจุบันนั่นเอง เอามาดูที่ว่าเกี่ยวข้องสามฝ่าย เกี่ยวยังไงสามฝ่ายนักเรียนพอจะแยกออกได้ไหม อ่า นักเรียนรู้ไหมคนไหนคือเจ้าหนี้คนไหนคือลูกหนี้และคนไหนคือผู้รับเงิน ถึงนายธนิต นักเรียนว่าธนิตเป็นใคร ธนิต ธนิตเป็นใครเอ่ย อ่า ธนิตเป็น ลูกหนี้ เห็นหรือยัง ถึงกับรับรองต้องเป็นคนเดียวกันนั่นเอง แสดงว่าธนิตจะต้องเป็นลูกหนี้ เพราะตรงรับรองชื่อธนิตเป็นผู้ลงนั่นเอง แสดงว่าเรารู้เลยแหละ ลูกหนี้คือนายธนิต ธนิตเป็นผู้รับรองตั๋ว ธนิตจะต้องเป็นผู้ จ่ายเงิน เอามาดูซิว่าคนไหนเป็นผู้สั่งจ่ายหรือว่าเจ้าหนี้ของนายธนิตกัน ผู้สั่งจ่ายคือใครคะ ผู้สั่งจ่ายคือติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ผู้สั่งจ่ายคือใครคะ ธเนศวรเดช อ่า ธเนศ เป็นผู้สั่งจ่ายตั๋วฉบับนี้ขึ้นมา สั่งให้นายธนิตไปจ่ายเงินให้แก่บริษัทไพศาลนั่นเอง แสดงว่าธนิตเป็นผู้สั่งจ่าย ธนิตคือ เจ้าหนี้ ส่วนผู้รับเงินคือใครคะ บริษัทไพศาลจำกัด อ่ะ ยังงงอยู่ไหม อ่ะ ถ้ายังงงเดี๋ยวไปดูแผนผัง อีกรอบ มาดูแผนผังอีกรอบหนึ่ง รูปแบบก็คือ เราต้องแยกออกนะว่าคนไหนคือเจ้าหนี้ คนไหนคือลูกหนี้ แล้วก็คนไหนคือผู้รับเงิน เอามาดูกัน ธเนศวรเดช ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อให้กับใคร ให้กับนายธนิตอบอุ่น นายธนิตอบอุ่นเมื่อถึงเวลาที่กำหนดธนิตไม่สามารถจ่ายเงินให้กับนายธเนศวรเดชได้ เลยทำข้อตกลงกับนายธเนศว่าขอทำเป็นตั๋วแลกเงินได้ไหม ธเนศบอกว่าโอเคได้ เดี๋ยวผมจะทำตั๋วแลกเงินขึ้นมาหนึ่งฉบับ แต่ว่า คุณไม่ต้องจ่ายเงินให้กับผมนะครับ คุณต้องไปจ่ายให้กับบริษัทไพศาล แต่ คนที่ทำตั๋วแลกเงินก็คือนายธเนศ เพราะธเนศเป็นผู้สั่งจ่าย ธเนศคือเจ้าหนี้ของนายธนิตนั่นเอง ธเนศก็เลยทำตั๋วขึ้นมาหนึ่งฉบับ โดยระบุว่า อ่าให้นายธนิตเป็นผู้จ่ายเงินให้กับบริษัทไพศาลเมื่อถึงกำหนดนั่นเอง อ่านักเรียน ตรงนี้นักเรียนพอจะเข้าใจไหม อ่าอีกครั้งหนึ่งนะธเนศวรเดชเป็นใคร เป็นใครเอ่ย เป็นผู้สั่งจ่ายหรือเจ้าหนี้ สั่งจ่าย ก็คือเป็นผู้ทำตั๋วแลกเงินขึ้นมาให้นายธนิตอบอุ่น ซึ่งธนิตเป็นใคร เป็นผู้จ่ายเงิน จ่ายเงิน เป็นใครคะ เป็นลูกหนี้นั่นเอง แต่อย่าลืมนะ ตั๋วแลกเงินจะต้องให้นายธนิตที่เป็นลูกหนี้เซ็นรับรองตั๋วก่อนนะ ถึงตั๋วจะมีความสมบูรณ์ ถ้าเขาไม่เซ็นรับรองแสดงว่าตั๋วนี้จะไม่มีความสมบูรณ์ตามกฎหมาย ให้ธนิตเซ็นรับรองและก็ส่งเช็คอ่าส่งตั๋วเงินตัวนี้ส่งมอบไปกับ นายธเนศ และ นายธเนศ ไม่ต้องรับเงินนะคะ เพราะว่านายธเนศสั่งให้นายธนิตจ่ายเงินให้กับบริษัทไพศาล แสดงว่าผู้รับเงินตรงนี้คือบริษัทไพศาลจำกัดนั่นเอง แสดงว่าตั๋วเงินนี้มีผู้เกี่ยวข้องด้วยกันสามฝ่ายก็คือหนึ่งมีผู้สั่งจ่ายสองมีผู้จ่ายเงินสามมีผู้รับเงินนั่นเอง โอเคเข้าใจไหมเอ่ยใน ตั๋วแลกเงินอ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปสไลด์ถัดไปก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าตั๋วแลกเงินนั้น จะต้องมีผู้เกี่ยวข้องด้วยกันสองสองอ่ามีผู้เกี่ยวข้องด้วยกันมีทั้งประเภทสองฝ่ายแล้วก็สามฝ่าย ถ้าสองฝ่ายจะต้องมีผู้สั่งจ่ายหรือเจ้าหนี้ แล้วก็มีผู้จ่ายเงินหรือลูกหนี้ ถ้าสองฝ่ายผู้รับเงินกับผู้ สั่งจ่ายเป็นบุคคลคนเดียวกัน แต่ถ้าตั๋วเงินสามฝ่ายจะต้องมีผู้ สั่งจ่ายหรือเจ้าหนี้ มีผู้จ่ายเงินหรือลูกหนี้ และก็มีผู้รับเงิน ซึ่งผู้รับเงินไม่ใช่บุคคลคนเดียวกัน เป็นคนละบุคคลกัน นั่นก็คือตั๋วแลกเงินสามฝ่ายนั่นเอง สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูขอ อ่าสอนเพียงเท่านี้ ฝากให้ทุกคนไปอ่าฝากให้ทุกคนดูจนจบวิดีโอของครูนะคะ แล้วทำแบบทดสอบให้ครูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ